สวัสดีจ้ารุ่นจ๋าวันนี้ก็มาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะนะ วันนี้ขอไปเกมโหเกมใหม่เลยนะ เกมใหม่สดๆร้อนๆเลยนะนะเกมใหม่เงินสดนั่นเองนะจ๊ะมาขอเริ่มเลยละกันนะจ๊ะไม่รีรอนะ เออ ทุกคนอย่าลืมนะเว็บ ize เก้าสองแปด เขามีโปรโมชั่นมาแจกให้ทุกคนด้วยนะจ๊ะฝากห้าสิบเก้าบาทรับไปเลยนะนะสองร้อยบาททุกคนเห็นงบฟิล์มไหมเห็นไหมเห็นไหมเพิ่งไปรับมาเองนะสองร้อยบาทนะจ๊ะมาโอ้โหค้างอีกแล้วขอรีแป๊บเด้อ ค้างอีกแล้วเกมใหม่จากค่าย pg เด้อโอ้โหอีกแล้ว เกินไปลูกพี่ลูกพี่เป็นไรเนี่ย เอ้ยมาแล้วมา bet น้อยๆเอ้ยงบน้อยๆไป bet น้อยๆนะ bet สิบนะไหลนอกยาวๆดีกว่านะโอ้โหเกินไปสตาร์ทแรกมาแบบนี้เลยเหรอมาพอให้ดอกนี้ หนึ่งพัน บาทเกินไปเปล่า เกินไปหรือเปล่าพี่ชายโอ้โหแจกดีเกินไปแล้ว แจกดีเกินไปแล้วมาไหลกันต่ออีกเลยนะต่อไปเป็นไงนะดอกต่อไปเป็นไงนะจ๊ะ ดอกต่อไปเป็นไงทีนี้ เป็นไงไหลกันต่ออีกเลยนะจะเป็นยังไงนะนะ เป็นไงดอกนี้สิบบาทเองเหรอโหเกินไปพี่ชาย พี่ชายเกินไปโอ้โหดอกนี้คูณห้ามาดีมันต้องมาแบบนี้ดีลูกพี่ดอกนี้มาพายสองพันห้าร้อยบาท กำไรเน้นเน้นเน้นกำไรนะลูกพี่นะโอ้โห แจกดีขนาดเลยมายังไงต่อทีนี้โอ้โหคูณสามมาดี เออยี่สิบบาทคูณสามอ่ะหนึ่งร้อยบาทคูณสามไม่ใช่นะพูดผิดมาดี สามร้อยบาทไปเลยสิจ๊ะเกินไปลูกพี่ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีคะโอ้โหมาไหลกันดู ยังไงไหลกันดูโอ้โหอีกคูณห้าหกร้อยบาทคูณห้า บ้าไปแล้วเกินไปพี่ชายพี่ชายแจกดีแบบนี้ก็เกินไป ลูกพี่ดอกนี้มาก็ให้สามพันบาทเงินรางวัล super mega เกินไปหรือเปล่าลูกพี่ มาไหลกันต่อเลยดอกต่อไปเป็นไงดอกนี้ไม่แจกซะเละยังไงต่อทีนี้ คูณยี่สิบเมื่อกี้หวานเจี๊ยบเลยนะถ้ามาทุกคนมาสิบบาทถือว่าได้อยู่นะยังไงต่อทีนี้ ดอกนี้ไม่แจกซะแล้วเป็นไงต่อจ๊ะ ไหลซะเหลือเกินนะประเด็น ไม่มาซะแล้ว ไม่มาซะแล้วประเด็นยังไงทีนี้โอ้โหไหล ไหลไม่รู้ว่าจะไหลยังไงแล้วดอกนี้คูณสามมาดีครับหนึ่งร้อยบาทคูณสามมาดีครับสามร้อยบาทไปเลยโอ้โหก้อนโตมันต้องได้แบบนี้ดิลูกพี่แจกดีแบบนี้ก็ชอบเลยสิจ๊ะมันต้องมาแบบนี้ดิลูกพี่มาไหลกันต่ออีกเลยดอกต่อไปเป็นไงนะ มาจะมาอีกไหม เป็นไงลูกพี่ดอกนี้เน็ตเหรอเนี่ยอันนี้เน็ตเหรอ ยังไงทีนี้ทุกคนอย่าลืมนะเว็บ ize เก้าสองแปดเขามีโปรโมชั่นมาแจกให้ทุกคนด้วยนะฝากห้าสิบเก้าบาทเราไปเลยนะราวสองร้อยบาทนะจ๊ะมาไหลกันต่ออีกเลยนะ ไหลกันต่ออีกเลยนะจ๊ะใครที่เข้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเด้อคนเด้อ เป็นไงแม่มาซะแล้วประเด็น ประเด็นคือไม่แจกซะแล้ว ลอง bet ยี่สิบ พูดไม่ทันเลยเก้าสิบเฮ้ย อย่าบอกนะเก้าร้อยอย่าบอกนะตรงนี้เก้าร้อยบาท เฮ้ย เงินรางวัล super mega สี่พันห้าร้อยบาทเกินไป เกินไปหรือเปล่าพี่ชายแจกดีแบบนี้อ่ะ มาลอง bet สามสิบดู เป็นไงนะ bet สามสิบอ่ะ โอ้โหไปใหญ่เลยสองพันเจ็ดร้อยบาทคูณห้า ครั้งนี้ไปใหญ่เลยนะนะบอกไม่เป็นเลย แจกดีเกินไปหรือเปล่าพี่ชาย ดอกนี้มาให้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท โอ้โห เกินไป เกินจริงๆนะนะบอกแค่นี้แหละ เกินอ่ะ เกินคาดอ่ะ เออ มายังไงต่อทีนี้ เป็นยังไงตอบมาอีกแล้วคูณห้าดอกนี้ ดอกนี้เป็นไงมอบก็ให้หนึ่งพันห้าร้อยบาทเกินไปเปล่าไอ้เต้า ไอ้เต้าเกินไปหรือเปล่าโหสุดยอดว่ะ มันต้องมาแบบนี้สิจ้าสุดจัดอ่ะ เออ สุดจัดประหลาดบอกอ่ะ มายังไงทีนี้คูณห้าไปอีกแล้ว คูณห้าไปอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ดอกนี้มาค่ะให้หกพันบาท เงินรางวัล super mega โอ้โห เกินไปเต้า ไอ้เต้าเกินไปหรือเปล่าอ่ะ มาอะไรกันต่ออีกเลยนะ ดอกต่อไปเป็นไง ดอกนี้มาอีกแล้ว โอ้โห เกินไปมาดีทุกดอกแบบเนี้ย มาดอกสุดท้ายก็พอนะ ไปถอนตังค์แล้ว โอ้โห ได้กำไรมาโคตรเยอะแล้ว โห อาจจะพูดไม่ถูกนะ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะ ขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะ ขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่สนใจก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะนะ อย่าลืมนะเว็บ ize เก้าสองแปด เขามีโปรโมชั่นมาแจกให้ทุกคนด้วยนะจ๊ะ ฟัง ห้าสิบเก้า บาทรับไปเลยนะ รับไปเลยนะจ๊ะราคาสองร้อยบาทนะ